บริษัทช้างอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้างช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน พร้อมกับบริษัทยันวอยุนคอร์ปอเรชั่นกรุ๊ปจำกัด ผู้ผลิตซอสปรุงรสฝาเขียวตราเด็กสมบูรณ์ และซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ มีเด็กสมบูรณ์ติดบ้านอาหารจานไหนก็อร่อย พร้อมกับบริษัททรูคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชน ทรูผู้นำชีวิต Convergent Innovation Together เป็นจริงได้เมื่อมีกันและกัน พร้อมกับบริษัทเนสเล่ประเทศไทยจำกัด ผู้ผลิตเนสกาแฟเบลนด์เอ็นบลูโฉมใหม่ จิบเดียวหอมโดนใจ นี่คือบริษัทผู้ให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการครับ สวัสดีทักทายพี่น้องจากระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจมื้อนี้ถ่ายทอดสดให้พี่น้องได้เบิ่งพร้อมกันทั่วโลกนะครับ ผ่าน Facebook Live ระเบียบวาทะศิลป์แฟนเพจในสำหรับค่ำคืนวันนี้ครับ มอบความสุขให้กับแฟนๆ กับบรรยากาศงานโชว์ช่วงแรกครับ ระเบียบวาทะศิลป์ Big Live อลังการโชว์ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆครับ
โอ ละนอ โอ ละนอ โอละนอฮะโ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 อละนอ ระเบียบวาทศิลป์ ระเบียบวาทศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ เราศิลปินลูกอีสานนี่ละนอ
เป็นหมอลำจากเมืองขอนแก่นเมืองดอกคูณเสียงแคนแฟนยังจำได้อยู่บ่ เคยลำของใจเป็นตามทุกห้องทั้งนี้เกิดคำของเราบ่แม่นแฟนลืมแล้วบ่ เคยมวนน้ำกันลืมเบิดแล้วบ่ปากคำอีกจักหน่อยแน่นอปากคำว่าก่ออ่อนแฟนผู้ฟ้า
โอละนอ โอ ละนอ โอ ละนอฮะโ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 อละนอ
จึงขอฝากเสียงจากที่ราบสูงหมายมุ่งอุ้มชูวัฒนธรรม กล่อมมิตรหมอแคนและแฟนหมอลำจากลูกบ้านนามาวานลีลาให้แฟนมวลเสือนำมาฟอนมาลำบอกสิ่งงามๆให้แฟนอ่อนสอน ย้อนจากเมืองขอนแก่นมาลำอ่อนแต่มิตรเพลงตัวแดนเคยแสนสะอ่อนกลับมาคราวนี้ขออ่อนอีกเทื่อแน่ตอนฝากใจเอาไว้คือบอดอย่าเฝ้าตลอดระเบียบวาทศิลป์
ระเบียบวาทศิลป์ ระเบียบวาทศิลป์ระเบียบวาทศิลป์ เราศิลปินลูกอีสานบ้านนา
ร้องแผ่นดินด้วยพิธีอีสานน้ำเพลงพื้นบ้านคำจุนน้ำใจเรื่อยมา บนถนนสายหมอลำนี่แหละนะสม
สืบสานระเบียบวาทศิลป์ฝากลำให้มวลยินกล่อมแผ่นดินอีสาน
บนเวทีลำลองของพี่ของน้องแฟนหมอลำเลื่อยมา กองแผ่นดินด้วยศิลป์ถิ่นอีสานน้ำเพลงพื้นบ้านคำจุนน้ำใจเรื่อยมา บนถนนสายหมอลำนี่แหละนะสมเรือสมสารเบียบวาทศิลป์ฝากใจให้มนยินกล่อมแผ่นดินอีสาน
กราบขอบพระคุณกำลังใจจากพี่น้องบ้านน้องหินพี่น้องจังหวัดขอนแก่นสุขุสุคนขอให้ได้บุญกุศลน้ำกันหลายๆร่ำรวยมีความสุขกับทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ประสบความสำเร็จสุขุสุคนขอบพระคุณหลายๆครับ